คลิปนี้นะคะ เราจะพามาหาคำตอบกันว่าทำไมปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ถึงละลายเร็ว บางคนใส่ไปแป๊บเดียวก็หาย บางทีหว่านไปแล้วฝนตกก็ซึมลงดินไปหมด มันเกิดจากอะไร วันนี้ช่องต้นไทรสยามมีคำตอบแบบเข้าใจง่ายๆ ไปดูกันเลย ปุ๋ยยูเรียคืออะไร ปุ๋ยยูเรียหรือว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็คือปุ๋ยไนโตรเจนสูงที่สุดที่เราใช้กันเยอะมาก เพราะช่วยทำให้พืชโตเร็ว ใบเขียวแข็งแรง โดยเฉพาะกับพืชใบ เช่น ข้าว อ้อย ข้าวโพด และพืชผัก ยูเรียละลายเร็วเพราะอะไร ที่ยูเรียละลายเร็วเป็นเพราะกระบวนการเปลี่ยนรูปของมันในดิน ยูเรียเองไม่ได้เป็นไนเตรตตั้งแต่แรก แต่พอสัมผัสน้ำมันจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส เปลี่ยนเป็นแอมโมเนียมและคาร์บอเนต ซึ่งเป็นสารที่ละลายน้ำได้ง่ายมาก แถมเจ้ายูเรียยังดูดความชื้นเก่งมากค่ะ ถ้าทิ้งไว้ในอากาศชื้นๆ เม็ดปุ๋ยก็จะเริ่มแตกตัวและละลายไปเอง แต่ปัญหาคือถ้าเราหว่านยูเรียบนดินแห้งหรือว่าอากาศร้อน ไนโตรเจนในรูปแบบแอมโมเนียมจะระเหิดหายไปในอากาศ ทำให้พืชไม่ได้รับปุ๋ยเต็มที่ก็คือเราจะเสียเงินฟรีนั่นเอง ถ้าอยากให้พืชได้รับไนโตรเจนเต็มๆ ต้องทำแบบนี้ หลังจากที่ให้ปุ๋ยยูเรียแล้วให้รดน้ำตามทันที จะช่วยให้ปุ๋ยซึมลงดินเร็วขึ้น หรือว่าให้หว่านปุ๋ยช่วงที่ดินชื้น เช่นหลังฝนตกหรือว่าช่วงเช้า หรือว่าให้ไถกลบหลังหว่าน ข้อนี้นะคะก็จะช่วยในการลดการสูญเสียไนโตรเจนจากการระเหิดได้ค่ะ ถ้าทำแบบนี้พืชจะได้รับไนโตรเจนเต็มๆ โตไวเขียวเร็วผลผลิตดี ไม่ต้องเสียปุ๋ยฟรีสรุปง่ายๆ ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ละลายเร็ว เพราะมันเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนียม ซึ่งละลายน้ำง่าย และยังดูดความชื้นได้ดี แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีอาจสูญเสียไนโตรเจนไปกับอากาศ ชาวสวนทุกคนต้องหว่านแล้วรดน้ำหรือว่าไถกลบเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจยูเรียมากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องต้นไทรสยามของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ